สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ลอยเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้อง ก็ยังอยู่อำเภอเกษตรคือเก่าพี่น้องเกษตรสมบูรณ์คือเก่าครับ หม่องนี่อีสานพาเลาะแล้วพี่น้อง ก็ยังสิพามาเบิ่งสวนผลไม้คือเก่าครับ ทั้งเกษตรนี่ทั้งบ้าน เล่านี่ครับเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าหมักส้มโอเป็นสวนส้มโอเนาะครับ นี่ครับเบิ่งน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ มื้อนี้ก็สิมาอีกสวนหนึงครับนี่ ได้ขี่บรรยากาศล่องแพพี่น้อง ล่องแพแบบสาวเอาแม่นบ่น่ะ นี่เพิ่งครับนี่ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเลยครับนี่ อันนี้เป็นลำน้ำผมบ่ครับเนี่ย ลำน้ำผมเนี่ยพี่น้องปัว ครับล่องแพแล้วพี่น้องเลย เพราะว่าสวนเพิ่นอยู่ฟากน้ำครับพี่น้องบัดนี้ย่างมาฮอดสวนแล้วครับจากข้ามฝั่งมาว่าหันครับนี่พ่อเจ้าของเรามาน้ำกันว่าหันแล้วครับเราเป็นคน พายแพให้เจ้าของสวนตัวแท้ครับมาหน้าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ แนะนำชื่อจากหน่อยนะครับ
ชื่อนิคมครับ ที่เจ้าของสวนอยู่นี่แหละครับ
บ้านนี้ยังครับ
บ้านเรา
ตำบล
ตำบลนนทอง
อำเภอเกษตรสมบูรณ์เนาะ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
เป็นเจ้าของสวนหมักส้มโอมีชื่อสวนว่าน่ะสวนชื่อหยัง
สวนส้มโอยายดมอะครับ
โอ้เป็น มีเพจการค้าบ่ครับนี่
มีอยู่ครับ
โอ้ปลูกพันธุ์หยังครับเนี่ยส้มโอมันหน่วยใหญ่แท้หน้านี่มี
ปลูกพันธุ์ลาขาวใหญ่แน่ทองดีขาวแตงกวาขาวน้ำแดงภูคิง
แดงภูคิง
ครับแดงภูคิงก็มี
เอาเดี๋ยวค่อยไปชมแต่อันนี้พันธุ์ขาวใหญ่วะที่เนี่ย
พันธุ์นี้พันธุ์ขาวใหญ่ครับ
โอ้หน่วยละจากโลเนี่ยนะเนี่ย
หน่วยละ2 โล 3 โลครับ
โอ้หน่วยละ2 โล 3 โล
ครับ
ทำสวนมาจากปีแล้วครับเนี่ยป้านาเน้นชมไปเรื่อย เห็นบรรยากาศชมสวน
ส่วนนี่มันประมาณ6 ปีเนี่ยแหละครับเนี่ย
เนี่ย
ครับ
โอ้ต้นหมักส้มโอ6 ปีดินี่ใหญ่ปะเนี่ย
ครับ6 ปี
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมักส้มโอ6 ปีครับ ดินเพิ่นดีเนาะหน้าดินโอ้ดินดำน้ำพรมแม่พี่น้องกว่า ไปครับชมไปเรื่อย ต้นนี้เดี๋ยวพันอย่างหน้าต้นเอง
อันนี้ก็ขาวใหญ่ก่อนแล้วครับเนี่ย
ขาวใหญ่คือกัน เปิดพันนี่มันโลละจากบาทครับมันหน่วยใหญ่แท้
เดี๋ยวละข้างนอกก็30
หน่วยหนึ่ง2 โลแม่นบ่เนี่ย
2 โล 3 โลก็มีครับ
ปานหมักส้มโอหน่วยละ3 โลพี่น้อง ปลูกยังไงหน้าหมักส้มโอมาปลูกงามได้ครับเนี่ยปลูกระยะห่างจากเมตรครับเนี่ย
ปลูกระยะอันนี้ห่างอยู่ครับเนี่ยประมาณ8พุ่นละวะ8 คูณ 8พุ่นนะ
8 คูณ 8เนาะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้นยังครับเนี่ยต้นยังนี่
อันนี้ต้นเองหึงต้นบัก
หมดอย่างบุไม่รู้จัก จะจิตเป็นผลไม้แล้วเนาะพวก
ครับ
เบิ่งเราปลูกแบบผสมผสานแม่นบ่หน้านี่ร่องนี่มีผลไม้หลายอย่าง
ครับ
ปลูกในเนื้อที่จากไรครับเนี่ยนะ
ปลูกนี่16 ไร่ครับ
ปานมักสมโอเนี่ยทั้งเบิดนี่ตี
ครับ16 ไร่ครับ
โอ้ได้จากต้นครับรู้จักบ่
16 ไร่นี่บ่ได้เคี่ยวเขาต้นส้มโอ
มันก็สิถึกไร่ละ20หรือ25ต้นเนาะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นหมักซิดาอีกโอ้ผสมผสานพี่น้องหมักขามเทศก็มี
ผสมผสาน
แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องชมหมักส้มโอนี่แหละครับเนาะเอาต้นนี้คือว่ามีจากหน่วยนั่นเพราะมันเป็นตีเนี่ย
ไม่ให้ได้เป็นครับ
เบิ่งต้นใหญ่ปานนี้ก็เพราะเป็นพี่น้อง
พ่อ ต้นดกก็ดกพ่อ
แต่ว่ารุ่นเป็นไม้กำลังสิลายที่หน้านี่
ครับมันก็นี่มันเป็นได้
มีฮอดทุเรียนผมด้วย <laughs> บ่แม่นเด้อนั่นน่ะ
นี่แหละทุเรียนปลูกแล้วมัน้
โอ พี่น้องเรามีทุเรียนจักหน่อยสิได้มาถ่ายทุเรียนบ้านเราให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับนี่ ปลูกหลายว่าหน้าทุเรียนน่ะ
ปลูกก็ปลูก3-4ต้นนี่แหละครับนะ
โอ้มาปลูกหน่อยแค่ปลูกหลายๆต้น
มันปลูกแล้วมันบ่เห็นผลนะ
อ๋อแต่ละต้นแหม
เนี่ยส้มโอกำลังที่เป็นหน่วยกำลังที่เริ่มเป็น
เนี่ย เริ่มเป็นปีนี้ที่ปีแรกอ่ะ นี่พันธุ์หยังเนี่ย
ปีอันนี้ปีสองครับนะอันนี้มันพันธุ์ ธรรมดาหรือพันธุ์พื้นบ้านเขาเนี่ยพันธุ์ต้นเนี่ยอันนั้นมันติดกันสองกิ่งครับนั่นนะ
พันธุ์พื้นบ้าน มันสี่เหลี่ยมแม่นี่แม่นเนาะ
อันนี้สี่เหลี่ยมพันธุ์แดง
พันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์ภูคิงแดงๆที่เพิ่นดังๆบ่น่ะ
นี่พันธุ์ภูคิงทั้งพี่
ไอ้ ได้เบิ่งหมากส้มโอพันธุ์แดงแบบโบราณแม่นบ่น่ะพันธุ์แดงไง
ครับ
บ่มีดมาพาชมหรือน่ะพันธุ์แดงแท้บ่
พาดัว
อ๋อต้นนี้ก็ดกคือกันต้นนี้แม่น่านี่พันธุ์หยังเนี่ย
อันนี้ท้องดีครับนั่นน่ะ
เนี่ยโอ้พันธุ์ทองดีหน่วยงามแต่หน่วยน้อยก็ว่าหันหน่วยนึงเนาะ
แต่หน่วยมันหัก
ไม่พอดี
ผิวมันบ่ค่อยงามครับนะ ท้องดีล่ะ
โอ้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่เด้ล่ะได้ฉีดว่านฉีดยาบ่เนี่ยน่านี่
บ่เขาไม่ได้ฉีดยา
แถวนี้เพิ่นคือบ่ค่อยได้ฉีดยา
ผมไม่ค่อยฉีดยาที่ละนะ
มันบ่ค่อยมีโรคมีแมลงติน่ะ
มีกันนะครับ
ป๊าดเบิ่งหมากนาวกะดอกเพราะหมากนาวพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้หมากส้มโอเพิ่นบ่ค่อยได้ฉีดยาแม่พี่น้องมันเป็นจังใดบุ
อันนี้ พันธุ์นี่แดงผู้คิงเนี่ย
ไอ้แดงภูคิงผมเคยได้ยินแต่ชื่อเนี่ย โอ้แดงภูคิงก็หน่วยใหญ่คือกันพี่น้องเอ้ยพ่อปาดติดเลยตินะ โอ
ติดให้จะซิมเบิ่ง้
หน่วยละจากโลเนี่ยครับนี่
ประมาณ2 โลกว่านี่แหละครับนะ
แดงภูคิงนี่โลละจากบาทขายอยู่ซุมื้อเนี่ยนะ
เอาแดงภูคิงนี่เพิ่งขายเป็นลูกด้วยครับลูกละ50 60
โอ้ขายเป็นลูกเลย
ครับ
ใหญ่น้อยก็สร้างตามเขาสิตั้งราคาขึ้นเองแม่นบ่
ครับ
อ๋อ มันขายดีแม่นบ่นะพันธุ์แดงภูคิงนี่
ก็ขายดีอยู่ครับ
เป็นส้มโอพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิมบ่ครับ
ส้มโอพันธุ์พื้นบ้านครับ
ของเจ้ามีจากต้นแดงภูคิงนะ
หลายอยู่ครับ
โอ้หัวเบิ่งหน่วยก็บ่แม่นน้อยๆเลยเนาะ
อันนี้มันที่เป็นไปมันแล้วมันก็สิดกไปเรื่อยๆครับ
ดกไปเรื่อย แสดงว่าอันนี้เริ่มเป็นคือกันที
อันนี้ปีแรก
ปีแรก
ครับ
<laughs> นี่อายุจากปีเนี่ยนะเนี่ย
ก็ประมาณ5-6 ปี
โอ้เบื้องต้นบักส้มโอ5-6
4-5 ปีนี่ละ
ปีพี่น้องว่า
เนี่ยผมก็เป็นปีแรกนะครับนะ
เนี่ยโอ้ปีหน้าก็สิดกก็นี่อีก
ดก
ไปครับชมโอ้หน้าเบิ่งป้ายของใจป้ายอีหยังก้อนนี่เหลืองๆนี่
เรื่อยๆ อันนี้มันไม่เป็นป้ายเด้ครับเนี่ยมันเป็นนั้น
โอ้ป้ายน้ำยาไว้ติ
เอามาแมงเอามาล่อแมงวันทองให้แมงวันทองเขาจับ
โอ้ให้มันมาติด ปาดพวกพี่น้องว่าเป็นป้ายอีหยังเราไหมครับ มาได้เทศแล้วเอา มาล่อแมงวันท้องจับให้มันตายทีน่ะ
ครับให้มันติด
โอ้เฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายพร้อมบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดก็คันมีคนสั่งก็เฮ็ดครับ
โอ้ บ่สั่งก็เฮ็ดไว้เลยเนี่ยของเจ้ามันหลายพันธุ์เน้นขายกิ่งพันธุ์พร้อม เพราะว่างามันแน่นดีอยู่เนาะน่ะเนาะ
ครับ
อ๋อทางนี้มันยังฮอดน้ำผมอีกทีเนี่ยนะ
อัน นี้มันน้ำพรมมันอ้อมแล้วครับน่ะห้วยอ้อมมานี่มานี่
โอ้ ของเจ้ามันเป็นอ้อมๆเอามันใหญ่ไปทั้งใดสั่น16ไร่เจ้ามันก็สุดแล้วนี่
ครับ พูน
ไปพ่นอีก
ครับ
อันนี้เด้หมากนาวคือหมากหยัง
อันนี้บักส้มเขียวหวานครับเนี่ย
ปลาส้มเขียวหวานก็มีอีก <laughs> ปลาหมากส้มนี่เป็นด้วยได้จากปีแล้วครับเนี่ยหมากส้มเนี่ย
ส้มเขียวหวาน ก็ระยะเดียว ได้นี่แหละครับพร้อมกันส้มโอดีละ
แล้วปลูกตระกูลส้มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยว่ะ
แต่ว่าตระกูลส้มมันสิอันนั้นดีครับมันสิ
ผมบ่รู้เด้ครับเนี่ยว่าชัยภูมิกับปลูกส้มให้ผลผลิตแล้ว
ส้มแต่ว่าส้มมันสิได้ดีขึ้นกันเด้
เนี่ยราคาดีคือกันติ
ครับ
โอ้หมากส้มปลูกได้แล้วเด้อพี่น้องอยู่เกษตรสมบูรณ์
ส้มเขียวหวานอันนี้มันน้อยๆครับน่ะ
ติ พี่น้องเบิ่งนู้หมากส้มเขียวหวานก็มีส้มโอก็มีเอาได้ซิมพร้อมพี่น้องขอบคุณครับนี่เห็นบ่ครับนี่ เราต้องซิมรสชาติให้พี่น้องผมเบิ่งก่อนเป็นจังได๋ส้ม
แต่มันหวานผสมบุ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาตแกะก่อนครับ มันก็คือของเพิ่นอยู่เลยนะอันนี้ต้นหยังครับเนี่ย
มัน อันนี้ต้นนี้อย่างต้นบักอัน มันเป็นอินทผลัมแม่นบ่ดุ
ปั๊ม โมเมนปาล์มตัวเนี่ย
ต้นปาล์มติเหรอ
เดี๋ยวหมากมัน
มากปาล์มติ
แม่นปาล์มคักๆด้วยนะ
หรือที่แม่นปาล์ม
ปาล์มก็ขายได้คือกันละโอ้เบี้ยต้นอยุตินน้ำก็แม่นอีก
อันนั้นทับทิมสยามครับนั่นน่ะ
ไหนเนี่ย มันหลากหลายสายพันธุ์เลยครับ
ทับทิมสยาม
ปลูกแต่พันธุ์ดีๆดีสันหน้าเจ้าแม่ โอ้ตั้งแต่เราไล่มานี่จากสายพันธุ์เราบุญหน้าเนาะ ต้นนี้กระดกต้นนี้ท้องดีแม่นบ่นี่
มี อันนี้ขาวใหญ่ครับน่ะ
ของขาวใหญ่อีก บะแต่ละต้นนี่ผมลงไปเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
แต่ว่าส่วนผมนี่ขาวใหญ่หลายเด้อครับ
เน้นขาวใหญ่ติ
ครับ
เป็นอย่างคือได้เน้นพันธุ์ขาวใหญ่นะมันแตกต่างจากท้องดีจังใด
มันมีราคาดีหรือบุ
ขาวใหญ่อ่ะ
ครับ
แต่ว่ารสชาติเป็นไงครับรสชาติ
รสชาติก็แซ่บเพื่อนล่ะครับยำแซ่บก็แซ่บเพื่อนล่ะ
การดูแลรักษาบ่ยุ่งยากแม่นบ่น่าหมักส้มโอแถว
บ่ครับบ่ได้ยุ่งยากก็ดูแลรักษาง่ายๆเขาก็ใส่ปุ๋ยตัดหญ้า
ลำน้ำผมเนี่ย ครับ โอ้เวลาใส่ปุ๋ยใส่เดือนใดครับปุ๋ยเนี่ย
ใส่ปุ๋ยนี่ก็ใส่นี่แหละครับดีกลางหน้าฝนนี่ละได้
ให้ปุ๋ยสูตรใดครับหมักส้มโอเพิ่นใส่จากเทีย
ใส่ ปุ๋ย15 16ครับ
ให้สูตร15 16
ครับ
ใช้สูตรเสมอเนาะ
ครับ
ให้ปีละเทียสิครับ
ก็ใส่ปีละ2-3เที่ยนี่แหละครับ
โอ้ อันนี้เด้แม่นของเจ้าบ่เนี่ยน่านี่
ช่วงนี้ แม่นครับผมห่อต้นดอกพร้าวพุ่น
โอ้อันนี้คนละรุ่นอีก
ครับมันคนละรุ่นกันอันนี้รุ่น
พวกต้นเผาพวก
ครับ
ปาด รุ่นนี้ได้จากปีครับรุ่นเนี่ย
อันนี้รุ่นนี้ได้4 ปีแล้วครับ
โอ
3-4 ปี
้ จากน้อยก็จะเป็นหน่วยปาดปลูกหลายปานนี้ต้องหาพ่อค้ามารับซื้อย่างจังตัวนี้นะอันนี้พันธุ์ยังครับนี่ดกๆนี่
ก็นี่ขาวใหญ่เหรอครับน่ะ
ขาวใหญ่อีก เอ๊หน่วยกับบ่คือกันนะเนาะ ผมก็ลงเป็นท้องดีคนนี้หน่วยเกี้ยงๆอมป้อม
ขาวใหญ่มัน
เบิ่งดูพี่น้องพายางชมสวนเราด้วยครับสวนเรากว้างขวางไร เราจ้างแรงงานตัดหญ้าดีหน้าคือเสียงสนั่นหวั่นไหว โอ้ซุ้มนี่แหม่เบิ่งดูมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องพวกเบิ่งต้นนี่ดู อันนี้เป็นแปลงไม้ล่าสุด
อันนี้แปลงไม้ครับเนี่ย
แปลงไม้นี่จากไรครับเนี่ยแปลงไม้เนี่ย
แปลงนี่ อันนั้น6 ไร่อันนี้ประมาณ4 ไร่ครับเนี่ย
ที่ไรป่าปลูกแบบเป็นร่องดีนะมันคุ้มที่มองเนี่ย
ครับอันนี้ปลูกเป็นร่อง
โอ้แต่ว่าพอทันได้เป็นหน่วยจากต้น
ก็เป็น
แต่ว่าต้นมันเป็นแล้ว
แล้วครับเป็นแล้ว
โอ้ นั่นคอกอีหยังเจ้าล้อมคอกอย่างหน้าบ่
อันนั้นเลี้ยงปลาครับนั่นน่ะ
เลี้ยงปลาอีก
ปลานิ้นปลาดุก
โอ้เอาทุกอย่างด้วยนี่แม่ <laughs> ผมแม่นแต่สวนผลไม้เลยครับเลี้ยงโปกเลี้ยงปลาทำน้าพร้อมมันหมดนะ
ครับอันนี้ทับทิมสยามนะ
ทับทิมสยาม
เนี่ยท่านี้ก็เป็นหน่วยแล้วเด้นะ
โอ้เป็นหน่วยหน่วยหนึ่งเราพี่น้อง
กว่า2 หน่วย 3 หน่วยติดออ้ก
โอ นี่แต่หมักส้มโอพันธุ์ดีๆไหมครับเราปลูกไว้พี่น้องเลย ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ใดอยากสร้างจองอยากกินน้ำเรามีเบอร์โทรเบอร์จังติดต่อได้บ่ครับเนี่ย
มีอยู่ครับ
เบอร์อีหยังหน้าเบอร์โทรสวนเจ้าอ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ 080
080
624
624
6013
6013 มีเพจมีหยังสำหรับขายโดยตรงบ่น่ะ
ครับ มีอยู่ครับ
คือเพจว่าจังไดบอกเพิ่นแหน่
ชื่อเพจน้องเขาอันนั้นน้องเขาเป็นคนจัดการครับเป็นการตลาดอยู่น้ำน้องกว่า
จังใดก็โทรมาสอบถามไปก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าอยากกินหมักส้มโอหรืออยาก พันธุ์ใดก็ได้เรามีหลากหลายสายพันธุ์เด้พี่น้อง
อันนี้ปลูกไม้นะครับกำลังเริ่มปลูกไม้
โอ้ปลูกไม้ไปอีก แม่นเบิดตลอดแนวเลยตินั่นน่ะ
ครับพ่อโค้งพุ่นละพุ่น
มีหลายรุ่นหลายขนาดเบิ่งพี่น้องบ่แม่นหลายใหญ่กว่าหมู่เลยล่ะหน้าของเจ้าเนี่ย
อันนี้ ปลานี่มัน อันนี้ขาวใหญ่เวิร์ดครับนะ
นี่ขาวใหญ่เบิดเลย
ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องของเราฮอดต้นพร้าวพุ่นครับเบิ่งพุ่น บรรยากาศสวนเราแหม ตั้งแต่ย่างมานี่เป็น3รุ่นเลยเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ปลูกผักกินเองพร้อมเลี้ยงปลาเองพร้อม น้อยแล้วเป็นเฒ่าแก่หมากส้มโออ้อยนี่ได้หน้าอ้อยเก่าหรืออ้อยหยังเนี่ย
อันนี้อ้อยที่เพิ่นเฮ็ดน้ำมันนี่ครับน้ำบีบขายน่ะไหมนะน้ำอ้อยนะครับ
น้ำอ้อยอ่ะน้ำอ้อยสดอ่ะ
ครับ
มันพันอย่างน่ะ
อ้อยตี
มันคือเป็นลำใหญ่ๆแดงๆ
อ้อยพันธุ์หยังบ่ฮู้อ่ะน้องเพิ่นน้องเขาเอามา
มันคือสิบ่แม่นสุพรรณบุรีดอกสีเนี่ย
อ้อยที่เขาสั่งซื้อสั่งอันนั้นแหมที่เขามาเฮ็ดน้ำปั้นน้ำมันบีบแหมมันคั่นแหม
พันธุ์สิงคโปร์ที่เฮ็ดน้ำอ้อยสด
ครับ
เอาทุกอย่างบ่ว่างเว้นเลยด้วยซั่น <laughs> นี่ติครับบ่ล่องเลี้ยงปลาเนี่ย
อันนี้ปลาดุกครับเนี่ย
ปลาดุกในอันเข่าอีหยังคือสีนี่ครับนี่
อันนี้มันเป็นข้าวกำนะครับ
เข่ากำ
ข้าวด่างข้าวกำ
รู้แต่ยังว่าเป็นนักเกษตรตัวยงอยู่ด้วยนี่แม่นอนน่ะสรรหาได้อีหยังมาใส่แม่ปลูกมาคงมาเคลียร์พร้อมแม่
อันนั้นบ่อนั่นปลานิลครับนั่นนะ
เข้ากับ นี่มีสองบ่อพุ่นติ
ครับอันนี้บ่อนั่นปลานิลนี่บ่อนี่ปลาดุก
โอ้เอาพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศจากสิเบิ่งส้มโอบ่แม่นนะครับเบิ่งสวนผสมผสานอันนี้ปลาดุกว่าที่นั่นไง
อันนี้ปลาดุกครับ
นี่มันคือหยังครับนั่นน่ะ
อะไรอยู่ในตีครับนะ
แม่น
อันนั้นเอาเฮอลงไปให้ปลาส้นครับ
โอ้ให้ปลาส้น
เวลา
เลี้ยงหลายบ่ครับบ่ซ้ำเนี่ย
หลายอยู่ด้วยครับหลายร้อยอยู่ ครับ
โอ้ทันใหญ่บ่น่ะ บ่อนด
บ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ
งแดงดงแดงปลาดุกในนาข้าว มันอยู่ใกล้น้ำมันบ่ลักออกไปหาน้ำบ่นะ
นี่เอานี่ลงมาใส่
โอ้เอา นี่เป็นบ่อปลานิล
อันนี้เป็นบ่อปลานิลครับเนี่ย
โอ้นี่พี่น้องเป็นบ่อปลานิลครับอันนี้เด้เนี่ยต้นหยังเนี่ย
อันนี้ต้นหญ้าเอาหญ้ามาปลูก
หญ้า ปลูกไว้เฮ็ดหยังหญ้าครับมีงัวมีควายอยู่ติเจ้า
เอาหญ้ามาปลูกไว้ให้อหย่างบู ของเขานะ
โอ้
น้องเป็นคนจัดการมาปลูก
แต่ว่างัวควายบ่มีแม่นบ่
งัวควายบ่มีครับ
อ้าวงัวควายบ่มีคือปลูกหญ้าล่ะพี่น้องมื้อนี้ปลูกเป็นช้าติหือ
ปลูกไว้เขาเฮ็ดไอ้หยังเขาบ่เฮ็ด อันนั้นเฮ็ดอาหารปลาครับ
อาหารปลาโอ้มันน่าสิเป็นหญ้าหวานที่เขากำลังฮิตแล้วว่าเนี่ย
แล้วเขาก็มา สับ
โอ้เอาครับปัวผักสวนครัวรั่วกินได้ ให้เขาพุ่นของเจ้าบ่น่าพุ่นน่ะ
บ่แม่นครับมันนั่นของเพิ่น
ของเพิ่นโอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งภาพมุม ทั้งนี้ดูครับติดภูปะงามเลย ผู้ใดสนใจอยากกินหมากส้มโออยากซื้อหมากส้มโอหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องการปลูกการดูแลส้มโอกะโทรมาปรึกษาเราตามเบอร์โทรในคลิปเด้อพี่น้องว่าผมถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็น แรงบันดาลใจในการทำ อาชีพประกอบอาชีพซื่อๆครับผมก็ย่างมาไกลแล้วกับหน้าเราเป็นอันว่าคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดสนใจยังเพิ่มเติมก็โทรสอบถามเราเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ